วิธีการต้มมาม่าของแม่กันครับผม
อืม
นี่น้ำเดือดแล้วเนาะ
อืมใส่มาม่าเดี๋ยวพักก่อน
มาเริ่มต้นใส่มาม่า
เส้นมันยาว
นี่ใส่มาม่าลงไปครับผม
อืม ต้องห่อ
2 ห่อ นี่ใส่เข้าไป นี่ดูนะครับนี่
นี่
วันนี้ไม่ได้เป็นคนดังนะจ๊ะ <laughs> แก๊สหมดอย่าแก๊สยังไม่มาส่งนะเล่นเตาไฟฟ้าไปก่อนนะ
อืม
<laughs> คนก่อนเนาะคน คนเสร็จแล้วอะไรต่อแม่ใส่อะไรต่อ
จะใส่ผัก
ใส่ผักนี่มีลูกชิ้นด้วย
นี่สารพัด ลูกชิ้น ผักใบตองโอ
ผัก โอ้ผักทุกอย่างใส่ลงไป
นี่
นะครับผม กับข้าวมื้อนี้
อืม
กับอากาศหนาวๆแม่ <laughs>
อืม
นี่ ใส่ไปเลย
นี่หม้อบานเลย
หม้อบานเลยจะกินหมดไหมเนี่ย <laughs> สองคนจะกินหมดไปแล้ว
ข้าวไม่กินนะ ไม่รู้ดิ
โอ้ลูกชิ้นหมดโหลเลยมั้งเนี่ย
หมดแล้ว
หมดเลยไง
ถึง
โอ้ เอาคนก่อนคนหนึ่งรอบนี่คนหนึ่งรอบ นี่วิธีตามต้มมาม่าครับวันนี้ ขี้เกียจทำข้าวเลยเล่นมาม่าก่อนแล้วเราเนี่ยแก๊สหมดด้วย
แก๊สหมด
<laughs> ขี้เกียจก่อไฟ <laughs> เลยเป็นคนดังเลย
เดี๋ยวใส่เครื่องมาม่าก่อน่
<laughs> นี ก็เติมเครื่องมาม่าลงไปครับนี่ วิธีต้มมาม่าของเรา ของแม่เรา ไม่มีอะไรมีของในตู้เย็น มีอะไรก็กินอย่างนั้นนะเนาะ หมูก็ไม่มี
เดี๋ยว
<laughs> หมูก็ไม่มีตอนเนี้ย ชีวิตยากจะจนลำบากเหลือเกิน
มาราธอน
<laughs> มาราธอนเหลือเกิน
กินมาม่ายังมีมาม่าอยู่
ยังเรียนมาม่าอยู่
เออชีวิต
ชีวิตอดอยากไง
อยาก
แต่เมื่อเช้ากินปลาสลิดทอดนะแม่ <laughs> อดอยากยังไงมีสลิดกินเอา
อืม ลูกก็ซื้อมาให้เฮ้ย
แหม อร่อยแน่นอน
อืม
คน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 
ใส่ให้จุกจุก
จัดไปจุกๆลดไฟซะหน่อย
เดี๋ยวไป
แรงไป
อืม แล้วไข่ใส่ไข่
ใส่ไข่อีกแม่
ใส่ไข่
ครบสูตร
ใส่ไข่ใบ
ใส่ไข่หนึ่งใบใส่ จวบนี่คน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 
นี่ อ่า
คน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 
นี่
นี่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 สดน้ำนี่เข้าท่าไหม
ใครเห็นก็ชอบ
ใครเห็นก็ชอบ
ใครเห็นก็ต้องนึกอยากกินนะ
ใครเห็นก็ต้องอยากกินบ้างนะ
ใส่ ทุกอย่างเอาเดี๋ยวนี้อีก
จุกจุกโหใส่ทีหลังอันนั้นใส่ทีหลัง
เดี๋ยวสิ
นี่เต็มหม้อแล้ว
เดี๋ยวใส่ทีหลังก็สิ
รสชาติไม่ต้องเติมเพิ่มไหมต้องเติมเพิ่มเลยไหมเพิ่มไหม เดี๋ยวเราใส่น้ำจิ้ม แล้วมีน้ำจิ้มกินอ่ะ
เค็ม อย่างอื่นมันก็นั่นแล้วเนี่ย
เออ แล้วเราก็กินน้ำจิ้มดิ รสดีมาใส่หน่อยไหม
รสดีหน่อย
เออ ใส่รสดีเพิ่มไง
ใส่รสดีหน่อย
ใส่รสดีหน่อย รสชาติน้ำเราใส่น้ำเยอะไปไง
น้ำเยอะ เครื่องมันเยอะ
เครื่องเยอะ <laughs> เราต้องปรุงเพิ่ม อย่าฮวกนะ <laughs> โอ้ โอ้ <laughs> ตักออกแม่ <laughs> ตักออก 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 โอ้
ใส่ไปด้วย เออ แม่ว่าจะไม่พูด
<laughs> เกือบไปแล้ว นี่ตักออกได้หน่อย <laughs> เค็มปะเนาะ
ไม่เค็มอะ
เออ รอดตายไง
ไม่เค็ม เอาลองกินลอง
ก็เต็มนี่เลย
ไม่เค็ม
<laughs> กินปากแห้งเลย <laughs> มือมันลั่นไง
หกยาจมูกดิ
พอดีแล้ว นะ
นั่นก็ใส่ไปหน่อย หน่อยเดียวนะ ใส่ไปได้